สวัสดีครับ พี่น้องชาวแพะแกะทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็ พามาดูมาชมฟาร์ม แพะบ้านๆ ของมือใหม่ครับกำลัง เริ่มหัดเลี้ยงยังไม่นานครับ ตอนนี้ก็มี สมาชิกอยู่ราวๆ30 กว่าตัวนะครับ ก็ตอนนี้กำลังมีโครงการก็จะ ทำบ้านให้เข้าใหม่ครับ อันนี้ก็ค่อยๆทำเพิ่งจะ ขุดหลุมฝังเสาไปครับก็ คงใช้เวลาอีกสัก เดือน2 เดือนก็คงจะได้ย้ายเขาออกไปครับ ส่วนสายพันธุ์ก็ยังเป็น สายพันธุ์ลูกผสมอยู่ครับ ก็ ค่อยๆ ขยายแม่พันธุ์ไปก่อนนะครับเดี๋ยวพอ เก็บตังค์มีทุนเดี๋ยวค่อยจะ นำพ่อเลือดร้อยมา เข้าฟาร์มนะครับแต่ตอนนี้ ทำตามงบไปก่อนนะครับ อันนี้ก็ พื้นที่เดิมก็เป็น พื้นที่เล้านะครับ ของแถวภาคอีสานก็จะมี เล้าเก็บข้าวอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็รื้อออกครับ รื้อ ฝ้ารื้อ ไม้ด้านข้างออกแล้วก็ทำเป็นคอกแพะให้นอนไปก่อนนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นบอครับ ในอนาคตก็ มีโครงการก็อยากจะเป็น ฟาร์มมาตรฐานเหมือนฟาร์มอื่นเขาครับแต่ว่า คงใช้เวลาหน่อย <laughs> ตอนนี้ก็อาหารก็ยังเป็นกระถินอยู่นะครับก็ ให้3 เวลาครับก็ไปตัดตอนเช้า ของทุกวันครับ ส่วนแปลงหญ้าก็ยังไม่มีครับแต่ว่าตอนนี้ก็ กำลัง เริ่มปลูกหญ้าปลูกอะไรแล้วครับก็ในอนาคตก็น่าจะมี แปลงหญ้าให้เขาครับ ปัจจุบันนี้เป็น เช่าพื้นที่ ข้างบ้านให้เขา เดินเล่นไปก่อนครับ นี่ครับ แต่ก่อนแถวๆนี้ก็ ต้นยูคาลิปตัสเต็มเลยครับ พอปล่อยเขาไปสักเดือน2เดือนก็ สะอาดหมดครับ ตรงนี้ก็จะมีอีก10 กว่าตัวครับ เป็นแยกลูก ขุนไว้ครับ ก็ตัวไหนสวยๆก็จะเก็บไว้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อครับ ตัวนี้ก็เป็นโรงรถเก่าครับ ก็ <laughs> มาประยุกต์มาดัดแปลงก่อน ใช้ไปก่อนยังไม่มีพื้นที่ ตรงนี้แต่ก่อนก็ เลี้ยงจิ้งหรีดแบบ เลี้ยงไปได้สักพัก มันตายเยอะไปไม่รอดก็เลย เลิกเลี้ยงไปครับ อันนี้ก็แม่ เลี้ยงลูกได้2 เดือนแล้ว เดี๋ยวก็จะจับหย่านมแล้วครับ เดี๋ยวก็ถ้า ยังไงในอนาคต ฟาร์มมีอะไรอัปเดต เพิ่มเติมมี โรงเรือนใหม่ มีแปลงหญ้าเราจะมาอัปเดต ให้ดูนะครับ ก็ เป็นมือใหม่หัดเลี้ยงครับ เดี๋ยวค่อยๆก้าวไปทีละนิดครับ ครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับผม